เหมือนจะมีเหตุการณ์ข้างหน้าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเห็นใครบางคนเข้ามาที่เทวาลัยเรา นี่สวัสดีครับ ถ่ายได้ไหมถ่ายคลิปได้ไหมขออนุญาตนะครับอันนี้
ได้ครับได้ครับ ใช่
ดอกบัวยังไงบ้าง
ใช่ครับ เอ่อ ผมบนบานเรื่องเกี่ยวกับบ้านครับ ขอให้บ้านสำเร็จ ขออะไรอะ เอ่อ จำนองหรือทำอะไรเนี่ย ต่าง ๆ นานาครับ
อ๋อขอความราบรื่นเกี่ยวกับบ้าน
ราบรื่น ใช่ครับ
แล้วก็มันก็ราบรื่นแล้วก็สำเร็จ
ราบรื่นสำเร็จครับ
ขอปู่ไว้แล้วครับ
ใช่ครับ แล้วบอก เอ่อ ถ้าสำเร็จจะมาถวาย เขาก็กลับมาถวายครับได้แล้ว
โอ้บนไว้ตอนขอปู่ไว้ตอนไหนครับ
ตอนวันที่มาเชิญองค์พระพิฆเนศครับ
อ๋อวันคเนศจตุรถ
ใช่ครับ ผีมมา แล้วก็วันไหว้ครูด้วยครับ
ไหว้ครูก็มา
ครับ
นี่มางานไหว้ครูแล้วก็มางานคเนศจตุรถี
ว่า สองวันเลยครับ
สองวันแล้วก็มาขอปู่
ครับ
ขอครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็สำเร็จก็เลยมาแก้บน
ครับ แก้บนครับ แล้วก็มาถวาย
โอ้ขนลุกเลย
ว่าขอ ว่า ก็ถวายไอ้นี่ครับ บายศรีเพิ่มอีกครับ
โอ้อนุโมทนาบุญแล้วก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ครับ ครับ โคราชครับ
โคราชมาจากโคราชเลยไหม
ครับ
วันที่สิบแปดนี้มาไหม
แต่นี่มาไม่ได้ครับ เพราะว่าติด เอ่อภารกิจติดงานครับ
ติดงานไม่เป็นไร
ครับ อยากมา อยากมาทุกงานแหละครับแต่ติดงานครับ
ครับ โอกาสหน้าเนาะโอกาสหน้าได้ดอกบัวมากี่ดอกครับเนี่ยบนมากี่
ครับ เก้า เก้าเก้า
เก้าสิบเก้าดอกโหยินดีด้วยนะครับอันนี้ไหว้ปู่หรือยังเอาถวายปู่หรือยัง
ถวายแล้วค่ะ แต่ว่าเอ่ออาจารย์มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ไม่มีหรอกเวลาที่มาขอปู่อ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความศรัทธาเป็นหลักแล้วก็เราก็ขอในสิ่งที่เราปรารถนาแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราต้องคิดไว้ไว้เสมอว่าเวลาที่เรามาขอพรท่านเนี่ยอย่าลืมตั้งจิตที่อยากจะทำบุญเพื่อถวายบุญให้กับท่านด้วยแต่การทำบุญน่ะนอกจากการทำบุญเป็นทรัพย์น่ะอีกสิ่งหนึ่งสามารถทำบุญได้ด้วยวิธีการประพฤติปฏิบัติรักษาศีลห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าการนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิแล้วก็ตั้งจิตถวายบุญอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปวัดไปวาก็ได้ครับอืมอะไรที่มันเป็นบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ถวายบุญนี้ให้กับเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ให้องค์ปู่นาคาจักรพรรดิองค์พ่อพระพิฆเนศปางเศรษฐีสยามแล้วก็ตั้งจิตได้เลยแบบนั้นก็ได้
ครับ เวลาผมไปทำงานทุกเช้า ผมก็จะบอกท่าน บอกในอกนะครับ มีบอกทุกองค์เลยครับว่ามาทำงานแล้วให้คุ้มครอง
อ๋อยินดีด้วยมากๆนะครับดีมากเลยอะแล้วมาเกือบทุกพิธีเลยเนาะแต่แค่วันที่สิบแปดไม่ได้มา
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ <laughs> เผื่อมีบุญสัมพันธ์กัน
<laughs> เพราะวันที่สิบแปดนี่ก็สำคัญเพราะว่าในทุกปีเวลาที่เราทำพิธีหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งครั้งเนาะ
ค่ะ
ทำพิธีมันมีคนสำเร็จเยอะถ้ามาได้ก็เชิญนะครับเจอกันนะครับยินดีด้วยนะ
ครับ ได้ถ่ายรูปยัง
โอเคครับโชคดีนะ
ผม ผมขอถ่ายผมขอถ่ายคู่เลยครับ
แต่ละวันก็จะมีคนมาแก้บนมาขอพรแบบนี้ทุกวันแล้วก็คนสำเร็จเยอะมากเลยนะครับทั้งมาขอองค์พ่อแล้วก็องค์ปู่แต่ว่ามาดูองค์ปู่อ่ะตอนนี้ตรงนี้เราอ่ะเอาน้ำออกหมดเลยเมื่อก่อนตรงนี้มันจะมีแท่นขอพรตรงนั้นนะเนาะแต่ว่าเราเอาออกเพื่อให้มันพื้นที่กว้างขึ้นแล้วตรงนี้มันจะเริ่มกรอบแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วก็ก็อุ๊ยระวังนะนี่อันนี้ระวังเลยนะนี่โอ้ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคนบูมได้ไหมบูมบูมบูมมือกล้องเราไหวไหมนี่มาอู้ <laughs> อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วแหละชัดเจนเลยเพราะว่าขนาดเราเป็นคนตัวเล็กเราเดินขึ้นมามันยังแกรกแกรกเลยบูมหนักเท่าไหร่
หนักร้อยร้อยโลครับ
นี่ร้อยโลนี่ห้าสิบห้าสิบสองยังแกรกเลยแต่อันเนี้ยตอนเนี้ยเรากำลังจะเปลี่ยนน้ำตรงบ่อขององค์ปู่เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาสักระยะหนึ่งและน่าจะต้องทำความสะอาดใหม่หมดเลยเดี๋ยวกำหนดวันถ้าใครอยากมาช่วยก็สามารถมาช่วยได้นะมาช่วยได้นะครับก็หนึ่งปีแล้วก็ใกล้จะถึงวันที่เราจะต้องบวงสรวงองค์ปู่แล้วเพราะฉะนั้นเราทำความสะอาดให้กับองค์ปู่นะครับแต่เดี๋ยวพาไปดูองค์พ่อพระพิฆเนศเพราะว่าตอนนี้ต้องอ้อมแล้วขึ้นตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแกรกนะครับจึ๊บมามาดูตรงนี้นี่ตรงเนี้ยขึ้นไม่ได้ชั่วคราวเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นใหม่ทำพื้นใหม่เพราะว่าอองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับก่อนหน้านี้เราปูเป็นพรมแต่นี่พอมันปูเป็นพรมอ่ะพรมซีดแล้วก็มันมีกลิ่นเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำพื้นใหม่ทั้งหมดปูกระเบื้องใหม่นะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการทำอยู่นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยเวลาที่เรามายืนดูอย่างเงี้ยเราเข้ามาที่เทวาลัยแล้วเห็นองค์พ่อนั่งอยู่ตรงเนี้ยท่านประทับตรงนี้เรารู้สึกไม่สบายใจสาเหตุที่ไม่สบายใจเพราะมันแบบองค์พ่อตากแดดตลอดนะครับตอนนี้ก็เลยวางแผนที่จะทำเป็นที่ประทับแล้วก็เป็นที่หลังคาเป็นซุ้มเป็นอันเนี้ยให้กับองค์พ่อนะครับเพื่อให้มองมาแล้วแบบท่านไม่ได้ตากแดดนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวก็ดูรอบๆเทวาลัยเรานะครับตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะที่บ้านเราประมาณนี้ข้างหน้านั้นข้างหน้าในโอกาสหน้าน่าจะเป็นกำแพงเพื่อกั้นไว้นะครับแล้วก็มีประตูทางเข้าแค่ทางเดียวนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราจะเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแล้วก็เตรียมพื้นที่ในการเตรียมงานในวันที่สิบแปดที่จะถึงนี้นะครับอย่างตรงนี้พลับพลาซุ้มด้านในตรงนี้ก็จะมีการแก้ไขนะครับพลับพลาซุ้มตรงนี้ก็จะมีการแก้ไขคำว่าแก้ไขก็คือแก้ตรงนี้ให้มันแข็งแรงแล้วก็ถาวรมากขึ้นเนื่องจากว่าปีที่แล้วเราใช้ซุ้มตรงนี้ทั้งปีแล้วแล้วก็มันเป็นโครงสร้างไม้อัดที่ไม่ได้แข็งแรงมากวันต่อไปนี้ก็จะทำเป็นแบบให้แข็งแรงให้ได้อยู่ได้หลายปีมากที่สุดส่วนหลังคาด้านบนตอนนี้เรา มีการขึงผ้าเรียบร้อยแล้วให้ร่มเงานะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเตรียมแล้ว แต่ปีหน้าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาค่อนข้างเยอะมากที่จักรพรรดิเทวาลัย แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ทำไว้ให้กับลูกหลานองค์ปู่องค์พ่อครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกไม่สบายใจอยากมาขอพร หรืออยากมานั่งพักผ่อนที่นี่มาได้ตลอดเวลา แล้วก็มีร่มให้เราทุกคนได้นั่ง ที่พักให้เราทุกคนได้นั่ง อยากมานั่งกรรมฐานวิปัสสนา หรือว่าทำสมาธิได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามาแล้วไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไร แล้วก็มาแล้วใช้พื้นที่ที่นี่ให้ดีที่สุดเต็มที่เลยครับ ขอแค่ทุกคนมาแล้วมีความสุขแค่นั้นก็พอ ว่างๆมาเจอกันที่บ้านเรานะครับ จักรพรรดิเทวาลัยครับ